สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านไปรับชมกับรถ Nissan Navara Black Edition King Cab สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดานะคะ น้ำหนึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่สวยดุดันนะคะ ช่วงล่างแน่น ออปชั่นจัดเต็มประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้สีขาวเกียร์ธรรมดา สองจุดห้า ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวหนึ่งจะรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีออปชั่นอะไรบ้างแล้วก็สวยขนาดไหน คันนี้บอกเลยว่าเครดิตดีนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ด้วยนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าสวยๆเท่ๆดุดันเลยนะคะ กระจกเอ่อด้านกระจกไฟหน้านะคะ กรอบไฟหน้าไม่ใช่กระจกสิ กรอบไฟหน้าค่ะนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ได้ด้านหน้าสวยๆเลยฝากระโปรงก็มีลายสติกเกอร์นะคะ ติดอยู่ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะ กันชนด้านหน้าก็มีสติกเกอร์นะคะ คาดสีส้มสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าดุดันคุ้มนะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะแม็กค่ะได้เป็นแม็กเดิมๆนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ซุ้มล้อเท่ๆไปแบบนี้เลยค่ะ ตีโป่งซุ้มล้อมีคิ้วขอบซุ้มล้อด้วยนะคะ ได้สติกเกอร์ด้านข้างลายสวยๆไปเลย คันนี้นะคะ อ่ามาพร้อมกับบันไดข้างสีดำ แล้วก็เนี่ยค่ะสติกเกอร์ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ด้านล่างนะคะติด สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะคะ เป็นตัวเครื่อง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีลูกเล่น ลูกเล่นด้วยนะคะ สติกเกอร์สีส้มคาดอยู่ คันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยค่ะ เป็นรถแคปนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างค่ะคันนี้นะคะจะได้ด้านในนะคะ จะเป็นสี piano black ได้ด้านในเป็นสีดำ ถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้าสองใบ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ ป้องกันการลื่นด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของแคปด้านใน เนี่ยค่ะ ได้เป็นแคปด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเนาะมีผ้ายางรองให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ มีลูกเล่นตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นปุ่ม start มือนะคะ คันนี้ปุ่ม start มือ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ power outlet นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก เอ็ม ที นะคะ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ยังมี พลาสติกรองอยู่เลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมาก คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโล กว่าๆเองนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ในเรื่องของยันตรงนี้ ถ้า สามารถลบออกได้นะคะ อันนี้เป็นรถเดิมๆ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย เนี่ยค่ะ น็อตเดิมๆนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลย อ่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูรอย ตะเข็บตรงประตูนะคะ เดิมๆ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้สวยค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยดีมากๆนะคะ ดอกเบี้ยดีมากๆ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ด้วย อ่านะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ปรึกษาได้ฟรี มาดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ปีกนกเดิมๆ สวยๆเลยค่ะ ไมล์น้อยมากๆ คันนี้ แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว แม็กเดิมๆ จากของนิสสันเลยนะคะ คันนี้ช่วงล่างหนึบมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คอมมันเร็ว อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ ตรงนั้นก็ด้านหลังนะคะ อ่ะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แอล อี ดี อ่า ไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี การกระแทกพร้อมนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ ตาสัญลักษณ์นิสสันอยู่ตรงกลาง ชัดเจน นาวาร่าอยู่ด้านข้างซ้ายนะคะ กันชนด้านหลัง สวยๆเลย คันนี้ไมล์น้อยมากๆ แล้วก็มีได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยค่ะ สติกเกอร์ค่ะ Black Edition ยังอยู่ครบนะคะ มาดูแม็กด้านนี้กันบ้าง ซุ้มล้อด้านนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เราลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยด้วย ด้านข้างสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม คันนี้สภาพเดิมๆ ไมล์น้อย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ด้วย ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักแอดไลน์มาได้ค่ะ น้ำหนึ่งให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองทพุเท่ารอเรือ หกสองหนึ่งสอง กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่า ห้องเครื่องสวยๆเลย เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ยังมีรอยแต้มสีนะคะ อันนี้จาก คิว ซี จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามันหมดอายุหรือเก่าไปหรือแบตใกล้จะหมดหรือยังไง ตรงนี้น้ำหนึ่งดูแลให้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอของเหลวทั้งหมดนะคะ เราก็มีการเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เรามีรับประกันดูแลหลังการขายให้ สามสิบ วันค่ะ หากเกิดมีปัญหาอะไรนะคะต่างๆ นานานะคะ อันนี้เรารับประกันคุณภาพนะคะ และอันนี้เราดูแลให้ค่ะ เราดูแลให้เลยนะคะ หลัง สามสิบ วันเราดูแลให้ฟรีนะคะแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ ปั๊มเดิมเลยนะคะ วี จี เอส Turbo นะคะ คันนี้นะคะ Common Rail นะคะ แล้วก็เป็นตัวเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบ Common Rail นะคะ วี จี เอส Turbo เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น มาดูคานด้านหน้ากันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า คานด้านล่างนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ถึงคาน หรือว่าตัวเครื่องตัวถังแน่ แน่นอน อันนี้คือรับประกันเลย ด้านข้างนะคะ ได้เดิมๆเลยนะคะ แก้มด้านข้าง เนี่ยค่ะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดและปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งก่อนถึงมือลูกค้านะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะนะคะ มีตาสัญลักษณ์ครบชัดเจน คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันคุณภาพเลยคัดเกรดทุกคัน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสนใจติดต่อน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ใครเป็นสาวกนิสสันนะคะ นิสสันนาวาร่า ประหยัดน้ำมันนะคะ ช่วงล่างแน่นด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ชุดแต่งพร้อมครบเลย ไมล์น้อยมากๆนะคะ Nissan Navara Black Edition King Cab สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า หก เอ็ม ที นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างรถเดิมๆนะคะ คันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก รถสวยจริงนะคะ รับรองรับประกันคุณภาพ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ปรึกษาได้ฟรี แอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ปรึกษาได้ฟรีค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ